ค่ะสำหรับประเทศเวียดนามนะคะ ประเทศเวียดนามสีแดงบน บนพื้นธงนี้นะคะ หมายถึงเลือดของประชาชนที่เสียไปในการกอบกู้เอกราชค่ะ ดาวสีเหลืองหมายถึงชาวเวียดนามนะคะ แฉกทั้งห้าของดาวหมายถึงชนชั้น ทั้งห้าในสังคม เช่นได้แก่ ชาวนา ปัญญาชน แรงงาน เยาวชน และทหารค่ะ
ธงชาติลาว ปัจจุบันเริ่มใช้ตั้งแต่ สอง ธันวาคม พศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีชื่อว่าธงดวงเดือน ขนาดกว้าง สอง ส่วน ยาว สาม ส่วน ประกอบด้วยวงกลมสีขาว บนแถบสีน้ำเงินตรงกลาง และแถบสีแดงตรงริมด้านบนและล่าง วงกลมตรงกลาง หมายถึงดวงจันทร์ที่ส่องสว่างเหนือแม่น้ำโขง แถบสีน้ำเงิน หมายถึงความมั่งคั่งและความสมบูรณ์ของประเทศ แถบสีแดง หมายถึงเลือดเนื้อของประชาชนที่สูญเสียไประหว่างสงครามกอบกู้อิสรภาพค่ะ
เฮ้ย
ค่ะสำหรับธงชาติประเทศไทยนะคะ ในปัจจุบันประกาศใช้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ค่ะ มีชื่อว่าธงไตรรงค์ประกอบด้วยสีสามสีค่ะ คือสีแดงหมายถึงชาติและความสามัคคีของคนในชาติ สอง สีขาวหมายถึงศาสนาเพื่ออบรมสั่งสอนจิตใจให้บริสุทธิ์ สาม สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ปกครองเป็นประมุขของประเทศค่ะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล สมัยรัชกาลที่ แปด มีการตราพระราชบัญญัติธงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อธิบายลักษณะธงชาติไว้ชัดเจน ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมกว้างขนาด หก ส่วน ยาว เก้า ส่วน ด้านกว้าง สอง ใน หก ส่วน ตรงกลางเป็นสีน้ำเงินเข้ม ต่อจากแถบสีน้ำเงินเข้มออกไปสองข้าง ข้างละหนึ่งในหกส่วนจะเป็นแถบสีขาว ต่อจากสีขาวออกไปทั้งสองข้างจะเป็นแถบสีแดงค่ะ นับแต่นั้นก็ไม่มีข้อความใดระบุในการเปลี่ยนแปลงธงชาติอีกเลยค่ะ
สำหรับธงประเทศเมียนมานะคะ เมียนมาเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ธงแบบใหม่เมื่อเดือนตุลาคมคริสตศักราช สองพันสิบ ตามพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของคริสตศักราช สองพันแปด ซึ่งระบุการเปลี่ยนแปลง ห้า ประการสำคัญของประเทศชาติ คือธงชาติ เพลงชาติ เมืองหลวง สัญลักษณ์ประเทศ และชื่อเมือง สีเหลืองหมายถึงความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดิน ความสุขและความสามัคคีค่ะ สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การพัฒนาและความมีสันติ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความเฉียบขาด รูปดาวสีขาวตรงกลางหมายถึงความบริสุทธิ์ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความมีเมตตาและความมีพลังค่ะ ธงชาติเดิมของเมียนมามีพื้นสีแดง และที่มุมซ้ายบนมีสีน้ำเงินเป็นรูปจักรรวงข้าว ดวงสีขาวจำนวน สิบสี่ ดวงล้อมรอบ ซึ่งหมายถึงการอยู่ร่วมกัน เจ็ดรัฐ เจ็ดภาค ซึ่งแสดง ซึ่งแสดงถึงสัญลักษณ์การมีสิทธิเท่าเทียมกันในสหภาพค่ะ
ต่อไปเป็นธงชาติมาเลเซียนะคะ ธงชาติมาเลเซียมีชื่อเรียกว่ายาลูเกมีลัง หมายถึงธงริ้วแห่งเกียรติศักดิ์ มีขนาดกว้างหนึ่งส่วนยาวสองส่วน ผืนธงเป็นริ้วสีแดงสลับขาวขนาดเท่ากัน สิบสี่ แถบ หมายถึงความเสมอภาคของทั้งรัฐ สิบสาม รัฐ และรัฐบาลกลางณกรุงกัวลาลัมเปอร์ ที่มุมซ้ายมีจันทร์เสี้ยวและดาวสีเหลือง สิบสี่ แฉก วางบนผืนสี่เหลี่ยมสีน้ำเงิน ดาว สิบสี่ แฉกหมายถึงความเป็นเอกภาพของรัฐทั้ง สิบสี่ รัฐ จันทร์เสี้ยวหมายถึงสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม ผืนสีน้ำเงินหมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ สีเหลืองของดาวหมายถึงสีประจำของพระองค์ของผู้ปกครองประเทศมาเลเซียค่ะ
สำหรับประเทศกัมพูชานะคะ ธงปัจจุบันของกัมพูชาถือกำเนิดในช่วงที่มีการเรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส และใช้เรื่อยมาจนกระทั่งช่วงปลายปีคศ หนึ่งเก้าหกเก้า เมื่อนายพลลอนนอลก่อการรัฐประหารโค่นอำนาจพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ได้เปลี่ยนมาใช้ธงแบบใหม่หลังจากนั้นธงชาติของกัมพูชาก็เปลี่ยนรูปแบบอีกครั้ง สีแดงหมายถึงชาติ สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ปราสาทนครวัดสีขาวหมายถึงสันติภาพของศาสนา ซึ่งแต่เดิมคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูและเปลี่ยนมาเป็นพุทธในภายหลังค่ะ
ค่ะสำหรับประเทศฟิลิปปินส์นะคะธงปัจจุบันของฟิลิปปินส์ประกาศใช้เมื่อวันที่
ขี้เกียจ
สิบหก กันยายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ธงเดิมเคยใช้มาก่อนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด หลังฟิลิปปินส์ประกาศเอกราชจากสเปน แต่เมื่อสหรัฐอเมริกาเข้ามามีอิทธิพลเหนือดินแดนแห่งนี้ ธงชาติดังกล่าวก็ถูกสั่งห้ามใช้ แถบสีน้ำเงินบนธงนะคะ หมายถึงความรักชาติ ความยุติธรรม และสันติภาพค่ะ แถบสีแดงหมายถึงความกล้าหาญเลือดเนื้อเพื่อเอกราช สามเหลี่ยมด้านเท่าสีขาวนะคะ หมายถึงความเสมอภาคและสมาคมคาติปูนันค่ะ สมาคมลับที่เคยต่อต้านการปกครองของจักรวรรดิสเปนค่ะ พระอาทิตย์นะคะหมายถึงเอกราช โดยรัศมีทั้งแปดแฉกแทนแปดจังหวัดแรกของประเทศที่หลุดพ้นจากอำนาจสเปนค่ะ ได้แก่ บาตังกัส บูลันบูลาคัน กาวิเต ลากูนา มาริลามานิลา นวยวาเอเคีย ปัมปังกา และตาลักค่ะ ดาวสามดวงนะคะ หมายถึงสามเขตปกครองหลักของประเทศค่ะ คือลูซาลูซอน มินดาเนา และก็วีซายันค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นธงชาติสิงคโปร์ค่ะธงชาติสิงคโปร์ประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมๆกับเพลงชาติ และถูกนำมาใช้เป็นธงชาติอย่างเป็นทางการ ตอนแยกตนเป็นเอกราชในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ธงชาติสิงคโปร์แบ่งเป็นสองแถบตามแนวนอน ด้านบนเป็นสีแดง ส่วนด้านล่างเป็นสีขาว มุมด้านซ้ายบนเป็นรูปจันทร์เสี้ยวสีขาว และดาวสีแดงห้าดวงที่เรียงกันเป็นวงกลม สีแดงนะคะหมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวและความเท่าเทียมกัน สีขาวหมายถึงคุณงามความดีและความบริสุทธิ์ พระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเจริญของชาติ และดาวดวงดวงดาวทั้งห้าหมายถึงประชาธิปไตย สันติภาพ ความเจริญก้าวหน้า ยุติธรรม และความเสมอภาคค่ะ